ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มอบเครื่องช่วยอ่านชุดอาดุยอิโนทัศน์เกมสะกดคำภาษาไทยให้กับ ยี่สิบสาม โรงเรียนเครือข่าย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือ มทรธัญบุรี โดยรองศาสตราจารย์ไพบูลย์แย้มเผื่อน ที่ปรึกษามหาวิทยาลัย ได้มอบสื่อชุด อาดุยอิโน่ทัช เกมการอ่านคำภาษาไทย ให้กับ ยี่สิบสาม โรงเรียนเครือข่าย กิจกรรมพัฒนาครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตามกระบวนการ พี แอล ซี แก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ รูปแบบสุจิปุลิโมเดลระดับประถมศึกษา ในโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยงโรงเรียนเครือข่ายเพื่อพัฒนาอุดมศึกษาภาคกลางตอนบน ณ มทรธัญบุรี ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ส่งเสริมสนับสนุนศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนรู้ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมทำให้มทรธัญบุรีทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงโรงเรียนในจังหวัดปทุมธานี ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มจาก หนึ่ง โรงเรียนเป็น เจ็ดสิบสาม โรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กหรือขยายโอกาส ฐานะครอบครัวของนักเรียนอยู่ในระดับกลางและต่ำกว่าถึงยากจน ส่วนใหญ่ครอบครัวแตกแยกและพ่อแม่มีการศึกษาน้อย ปัญหาการศึกษาของโรงเรียนที่พบและที่โรงเรียนต้องการให้พี่เลี้ยงสถาบันช่วยพัฒนา คือการช่วยให้นักเรียนสามารถมีวิชาชีพเลี้ยงตัวเองได้เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียน ไม่ได้หวังเรียนต่อระดับสูง ปัญหาครูไม่ครบชั้น ไม่ตรงวุฒิ มีนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยไม่คล่อง ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ในทุกสาระวิชา พรทิพย์อุ่นชาวนา ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวม เล็งออกมาตรการจูงใจรถเก่าแลกรถใหม่ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อรถแมพไทยขับเคลื่อน อี วี ว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมมีแผนการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า หรือเรียกว่าแผน สามสิบ แอท สามสิบ โดยในปี สองพ พันสามสิบ ได้วางเป้าหมายให้มีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าได้ร้อยละ สามสิบ ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมด พร้อมจะเร่งการจัดทำมาตรฐานของยานยนต์ไฟฟ้าให้มีคุณภาพ รวมทั้งจะศึกษาแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนื่อง หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการนำกลับมาใช้เป็นวัตถุดิบใหม่ ตามแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน และให้เกิดกลไกการจัดการซากรถยนต์อย่างเป็นระบบ ส่วนการลดมลพิษจากรถยนต์เก่า กระทรวงอุตสาหกรรมได้หารือกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ เตรียมออกมาตรการให้ผู้ที่ครอบครองรถยนต์ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป สามารถนำรถเก่ามาแลกเป็นส่วนลดสำหรับซื้อรถยนต์ใหม่ หรือนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี